เอ้
แนะนำตัวกัน
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ
สวัสดีค่ะเก๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
อ่าสวัสดีทุกคนนะคะ
อ่าเพลงที่จบไปของเราเมื่อกี้นะคะ ก็ชื่อว่าเพลงต้องชอบแค่ไหนนะคะ ก็เป็นซิงเกิลพิเศษเนาะ
ใช่
Special Single ใช
ค่ะ
ใช่ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถไป
่
search ฟังได้เลยนะคะ เพลงต้องชอบแค่ไหนของ p r e s e l นะคะ ฝากด้วยค่ะ
แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน THEMALLJAPANDISCOVER10thANNIVERSARY 2022 ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ใครเดินผ่านไปผ่านมานะคะ แวะดูก่อนได้นะคะ พวกเราวง PRETZELLE ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ตรงนี้ยังมีของกินน่ากินเยอะแยะไปหมดเลย เดินฟังเพลงไปด้วย หรือว่าจะแวะมาดูเราไปด้วยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อิ่มท้องแล้วก็มาสนุกไปกับพวกเรานะคะ
อ่าใช่แล้วเพลงถัดไปของพวกเรานะคะ ก็เป็นเพลงในอัลบั้มของเราเนาะอัลบั้มล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ เป็นมินิอัลบั้มล่าสุดนะคะ ก็